สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 22 กรกฎาคม 2564 สีมงคลนำโชคนะคะ จะมีสีแดง สีขาว และสีเขียว เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 6 และเลข 8 เมื่อจัดเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้นะคะ 123 126 128 236 238 368 361 681 682 และ 813 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 12 13 16 18 23 26 28 36 38 และ 68 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจาก 4 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำ นอกจากนี้เลขที่บ้านค่ะ ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 91457 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อ ถ้าท่านไม่อยู่และอายุสุดท้ายของท่านค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 12438 ท่านที่เกิดในวันอังคาร สื่อนำโชคจะมาจาก 4 ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานนะคะแล้วก็ช่วงนี้ถ้ามีใครเจ็บใครป่วยใครไม่สบาย อายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียงนะคะ หรือถ้ามีใครเสียชีวิตอยู่ช่วงนี้นะคะอายุของคนเสียชีวิตแล้วก็เลขที่เลขฝาโลงนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 81309 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่นะคะ หรือถ้าท่านไม่อยู่และอายุสุดท้ายของท่านค่ะ นอกจากนี้ถ้าคนวันพุธกลางวัน มีบูชาพระราหู มีเลขล็อตประจำองค์ นั่นก็เป็นสื่อนำโชคนะคะ หรือถ้าช่วงนี้ได้ไปสักการะพระราหู อย่าลืมเสี่ยงเซียมซีมาด้วยนะคะ เลขเซียมซีจากพระราหูคือสื่อนำโชคค่ะ เลขเด่นเสริมดวง 15362 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน สื่อนำโชคจะมาจาก 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำนะคะ นอกจากนี้ถ้าอยู่ใกล้เด็กเล็กๆ 2 ขวบ 3 ขวบกำลังพูดกำลังซนนะคะถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน 19478 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้าน เลขที่ห้อง เลขที่ที่คุณอยู่อาศัย เลขที่ร้านค้า เลขที่สำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่นะคะ นอกจากนี้นะคะวันนี้ถ้าคนวันพฤหัสได้ไปโรงพยาบาล เลขที่บัตรคิวรอหมอ เลขที่บัตรคิวรอยา เลขที่บัตรคิวรอฉีดวัคซีนนะคะคือสื่อนำโชคค่ะ เลขเด่นเสริมดวง 20174 ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถค่ะ รถที่นั่งเป็นประจำรถที่เป็นชื่อคุณนะคะ หรือถ้าหากมีหลายคัน คันที่กำลังเข้าซ่อมหรือคันที่กำลังมีปัญหาคือสื่อนำโชค กรณีถ้าเกิดคุณไม่มีรถเป็นของตัวคุณเองนะคะ ทะเบียนรถที่คุณนั่งประจำรถรับจ้างรถขนส่งหรืออะไรต่างๆนั่นก็เป็นสื่อนำโชค นะคะวันนี้คนวันศุกร์ถ้าทำบุญนะคะทำบุญนะคะ สลิปเงินทำบุญนะคะไม่ว่าจะเป็นทำบุญกับคนตายทำบุญกับวัดหรือทำบุญกับโรงพยาบาลสลิปเงินทำบุญนะคะก็คือสื่อนำโชค เลขเด่นเสริมดวง 57219 ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บิลต่างๆบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะคะถ้ามีแจ้งมาในวันนี้2ตัวท้าย3ตัวท้ายคือสื่อนำโชค นอกจากนี้เลขที่บ้านค่ะบ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้แหละคือสื่อนำโชคนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง10596อย่าลืมนะคะมี9ตรงไหนมี6ตรงนั้นมี6ตรงไหนมี9ตรงนั้นด้วยนะคะระวังจะสลับที่กัน เลขเด่นนี้สำหรับเลขหุ้นต่างๆนะคะฮานอยนะคะลาวพัฒนานะคะ ตรงนี้นะคะแม่มดหน่องขออวยพรทุกท่านโชคดีนะคะกับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวัน ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ช่องแม่มดหน่องทีวีด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ